สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ทั้งหลาย วันนี้สนจะมา รับมีดใหม่ครับผม มีดนี้เป็นมีดเหล็กกล้าถ้าเราเอา มือดีดมันจะดังปิ้งปิ้ง เหล็กกล้าแท้มันจะแข็งแบบนี้ครับผมเสียงมันก็ดัง เหมือนระฆังปิ้งปิ้ง เรามาเริ่มกันเลยกับการรับมีดใหม่ ฝนมีดใหม่
นอกจากนี้กลุ่มผู้ชุมนุมได้แถลงบทกวีพร้อมจุดเทียนไว้อาลัยให้กับกระบวนการยุติธรรมก่อนที่จะมีการประกาศยุติการชุมนุมในเวลา 2 ทุ่ม
น้ำก็ใช้หินหยาบ
จุดพลุเล็กน้อย
หยาบที่สุด
ความวุ่นวายเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งก็มีการประกาศ
ฝนไปฝนให้ไปข้างในให้หมด ใบมีดบาง ไปเรื่อยๆ อาจจะใช้เวลานิดนึงเป็นอาจจะถึงชั่วโมง2 ชั่วโมง อาจจะเสร็จ อาจจะได้ เดือยของมีดมา แต่ตอนนี้เราก็ต้องทำให้มันบางไว้ก่อน เพราะมีดที่สั่งมามันจะไม่มีคม จะหนามาอยู่ ต้องมาทำให้บาง ส่วนก็ต้อง รับ ฝนไปแบบนี้ตลอด ฝนให้บางฝนข้างในก่อนครับผมข้างนอกไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ให้ข้างในมันบางดีแล้วเราก็มาแต่งข้างนอก ข้างนอกนั้นถ้าเราฝนมากมันไม่ดีมันจะกลม มันจะกลมแล้วเราจะกรีดไม่ลง เข้ากับหน้ายางไม่ลง ให้ข้างนอกนี้เสมอที่สุด แต่ข้างในนี้ฝนไปเลย บาง ผมหวังว่าการ ฝนมีดกรีดยางในวันนี้ก็จะมีความรู้ทำให้ท่านมีความรู้ในการรับมีดกรีดยางใหม่ ว่าจะทำอย่างไร ให้มันกรีดได้ให้มันกรีดลง ไม่ใช่ตั้งแล้วเดินมีดคมแต่ก็กรีดไม่ได้มันกรีดไม่ลง ต้องรับเราต้องใช้ฝนข้างในนี้ให้เยอะ ให้มันบาง ถ้าหากว่าเราเอามารับไปฝนข้างนอกเยอะ ข้างในเราไม่ได้ฝนเราฝนน้อย ไอ้คมมีดข้างหน้ามันจะกลมพอมันกลมเราจะวางมีดไม่ได้ เราตั้งมีดที่หน้ายางมันก็รีบตั้งก็รีบไม่กด เพราะฉะนั้นต้องให้มันเสมอ ให้มันคมเหมือนใบกบ
ที่บุกเข้าไป ในห้องพัก และเมื่อเจอ ไปเจอ เข้า
ก็ฝนไปเรื่อยๆ ใช้เวลานิดนึงต้องทรมานในการ นั่งฝนแบบนึง พอเล่มหนึ่งก็ประมาณชั่วโมง กว่าๆถึง2 ชั่วโมง
พอยิงหัวล่อนะคะ
ถ้าทำไม่ได้หยุด มีอย่างเดียวคือมีดกรีดยางนี้เราอย่าเอา หินเจียมาใช้อย่าเอาลูกหมูมา ใช้ถ้าเอาลูกหมูมามันจะเกิดความร้อนคมที่เป็นเหล็กกล้านี้จะ อ่อนหมด มันจะกรีดยางไม่ได้ มันไม่คม เพราะฉะนั้นต้องใช้หินอย่างเดียว ใช้หินอย่าง
ว่าจะย้อนกลับไปอีกก็เลยมีการปรับเปลี่ยนกันไป
ฝนก็ไปก็บาง เยอะแล้วแต่ตอนนี้ยังทำเดือยไม่ได้ ต้องฝนไปอีกนิดนึง ฝนไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องไปรีบ ไป บางคนบอกโอ้ยเมื่อยมือ แม่ก็ต้องทน ไม่เหมือนกับรับมีดที่ว่าเรากรีดอยู่ทุกวันทุกวันมีดเก่าเพราะนั้นเราก็ฝนประมาณ25 นาที30 นาทีก็โอเค
เหตุเจอกับผู้บาดเจ็บพอดีค่ะ มาจากก๊อกน้ำทำให้ทางผู้ที่เข้าไปดูนะคะก็ต้องออกนอกเรื่องเลย
เรามาทำ ดูว่ามัน เบาหรือยังมันดีหรือยังแล้วก็มาทำหอยทำเดือยมีดพอเราทำเดือยมีดเสร็จแล้วเราก็มาลงหินกลาง นี่เป็นหินกลางหินตกแต่งรอยของไอ้หินหยาบ ที่เราทำคมทำเดือยไว้เรียบร้อย เราก็มาลงด้วยหิน กลาง ถูหินกลางมาสักพักหนึ่งลบรอยให้หมดแล้วก็ทำความคมด้วย ทำความคมไปด้วยเรื่อยๆ ลบรอยไปด้วยทำความคมไปด้วย ไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องไปรีบร้อนมัน ถ้าเราใจร้อนเราก็ทำเดือนตะแคงไปข้างหนึ่ง อาจจะอยู่ข้างนอกอาจจะอยู่ข้างในมันไม่ตรงไม่สวย ต้องใช้สายตานิดนึง ไม่ต้องแต่งด้วย เราต้องแต่งมันให้มันเข้ากันให้ได้ ให้มันอยู่ตรงกลาง ตรงกลางแล้วก็ สวยแล้วก็มีความคม มีความเงางาม เดี๋ยวจากนี้ไปเราก็ เสร็จจากหินกลางนี้เราก็ต้องมาลงอีกหินหนึ่งเป็นหินสุดท้าย ตอนนี้ก็โอเคอยู่ นี่ก็ เดือยก็โอเค แต่มีพุงอยู่นิดนึง ต้องมาแต่ง แต่งไปเรื่อยๆก่อน แต่งแล้วต้องมาคมด้วย ไม่ใช่แต่งแล้วหลบคมหมด เอาเล็บมาแตะดู ถ้ามันแตะติดก็โอเค มันก็คม ดูนิดนึงว่ามันข้างนอกมันปิ้นไหม ถ้าปิ้นก็เอาหินแต่ง ไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเอาผ้าอย่างนั้นเลยวะ
ถ้าแต่งข้างนอกนี้ก็ต้องพับ
ผ้า
หินกับ มีด ให้เรียบให้เสมอกัน ก็ถือไป อย่าโยกไปข้างหน้าหรืออย่า ให้เข้าทางคมเยอะเกินไป คือตั้งให้นิ่ง ให้มันทาบกับเหล็ก แล้วก็ฝนไป ฝนไปเรื่อยๆ พยายามดูว่ามันจะปิ้นไหมเหล็ก มันจะอ่อนไหม มันจะ มีรอยคลายๆนิ้วไหม ความคมของมัน ให้ใช้หน้าเหล็ก หน้าเล็บหัวแม่มือครับผม ใช้กดดูว่ามันจะคมไหม ถ้ามันคมมันจะติดมือเลย มันจะติดเล็บเลย ตอนนี้ก็โกนขนได้เลย โกนผมนี่ลงกรึบเลย แล้วก็แต่งเล็กๆน้อยๆอันนี้แต่งได้หินกลาง เวลาเดี๋ยวเราลงหินเนียนสุดเราไม่ค่อยแต่งเท่าไหร่เราก็รับคมมันอย่างเดียว ดูว่ามันสวยงามไหมสวยงามในสายตาเราไหมถ้ามันสวยงามแล้วก็โอเค ดูว่า ตอนนี้เราก็มาแต่งข้างนอก มันเมื่อกี้วางนิ้วมันมีรอยปลิ้นอยู่นิดนึงต้องมาแต่ง เสร็จแล้วก็ดูพอดูว่ามันดีแล้วก็เราเอาหินเนียนเนี่ยสุดท้าย หินนี้เป็นหินสุดท้ายในการลงมีด ผมขอบอกไว้ว่าเวลาการรับการฝนมีดกรีดยางถ้าเราฝนในหินเนียนเสร็จหมดแล้วทุกอย่างเราต้องลงด้วยหินเนียน ครั้ง หินเนียนนี้จะ ลงทีหลังทุกครั้ง หินเนียนนี้ทำให้เหล็กมันคมกล้า แข็ง ด้วย กรีดยางเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อย ความคมของมันไม่ค่อยหายไป ทำให้เรากรีดยาง นิ่มขึ้น น้ำยางก็ไหลดีขึ้น ก็แต่งก็ดู อย่าลืมนะครับผมเวลาฝนมีดทุกครั้งต้องลงด้วยหินเนียนทุกครั้งเวลาเสร็จ
นอนอยู่เฉยๆไม่รู้จะนอน
ลองดู เมื่อลงเสียงเมื่อลงหิน เนียนหินเนียนในสุดท้ายที่ลงไป มีดมันจะคมเวววาว ไปเรื่อยๆ มันมีที่เราต้องแต่งบ้างเล็กเล็กน้อยก็แต่งด้วยหินเนียนเลยไม่ต้องใช้หินกลางหินหยาบ แต่งไปเรื่อยๆแต่งหินเนียน ใช้หินเนียนมาแต่ง คมนะครับผม รูปดูว่ามัน เหล็กมัน ปิ้นขึ้นมาไหม ทั้งข้างในข้างนอก นี่นิดนึงผมต้องแต่งมัน เล็กน้อย สวยมากครับผม ตอนนี้ก็เอาไปกรีด เอาน้ำยางได้เลย เมื่อคมแล้วเราก็มา ดูมัน นิดนึงใช้มือลูบนิดหน่อยลูบดูว่ามันปิ้นไหม ข้างในข้างนอก คมแล้วก็เนียนไม่มีฝืดมือ ลองดูว่ามันมีนิดนึงที่ใบนี้ มันมีรอยอยู่ด้วย เพราะเราเอามือมาถูมันก็สาบมือเราก็รู้ ผมหวังว่า การรับมีดให้ดูครั้งนี้ก็จะเป็น วิธีการให้กับพวกน้องๆและผู้ที่กรีดยางด้วยกัน ได้มีประโยชน์ในการเอามีดการฝนมีด กรีดยาง ทั้งมีดใหม่และมีดเก่า ก็ฝนอย่างนี้ ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่แต่มีดใหม่เราต้องมาทำคมก่อน แล้วก็มาฝน คมทีหลัง แต่ถ้ามีดเก่าเราอาจจะลงหินกลางอย่างเดียวหินกลางเสร็จก็ลงหินเนียน ก็หินกลางหินเนียน ก็เสร็จ แต่ถ้ามันไม่มีรอยไม่มีพุงไม่มีหูขึ้นมาเราก็ไม่ต้องใช้หินกลางหินหยาบ ใช้หินกลาง ก็เอาอยู่ เมื่อเสร็จแล้วเราก็เอาผ้าที่เราเตรียมไว้มาถูมาเช็ดให้น้ำมันแห้งก่อน เช็ดให้น้ำมันแห้งก่อน เสร็จเช็ดให้แห้งเสร็จแล้วก็เอาไปถูกับผ้าแข็งๆหรือผ้ายีนหรือว่าอะไรก็ได้ อีกทีหนึ่ง คมแล้วครับผมน้ำก็แห้งแล้วตอนนี้เราก็เอาไป ผัดถ้าภาคใต้เขาเรียกว่าผัด ผัดด้วยผ้า คือเอามาถูเช็ดถูด้วยผ้า ยีนหรือว่าผ้าแข็งๆ ถูข้างในก่อน ถูข้างในครับผม ถูให้แรงๆไม่ต้อง ถูให้มันแรงแล้วก็ถูข้างในข้างนอก เมื่อถูเสร็จก็เป็นอันว่าเสร็จ ดูคมอีกครั้งหนึ่ง โอเคไหม ใช้ได้ เมื่อดูมันเรียบร้อยแล้วมันไม่มีอะไรพร่องแล้วมันดีแล้วมันคมแล้วเราก็มาต้องใช้ ถ้ามีดเราไม่เอาไปกรีดเลยเราก็ต้องใช้น้ำมัน เครื่อง ทามันนิดนึงกันสนิมก่อน แต่ถ้าเราเอาไปกรีดเลยไม่ต้องก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ใช้ เอาแค่ฝนคมทำคมไว้เราก็ต้องชุบน้ำมันไว้มันจะขึ้นสนิม
ไปทิ้งไว้ในคลองที่ห่างจากจุดที่ฝังศพประมาณ 3-4 กิโลเมตร เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะงมหาอยู่ค่ะ
น้ำมัน
ช่วงนั้นก็งมหานะคะไปเจอโทรศัพท์มือถือแม็กบุ๊กและเลื่อย
น้ำมันอย่างนี้ก็อยู่ได้เลยตั้งไว้วางไว้เฉยๆ 3-4 เดือน 5-6 เดือนนี่สบายเลยไม่มีสนิมจับ
หลักฐานสำคัญเลยที่สรุปแล้วว่า การฆาตกรรมอำพรางฝั่งของผู้ก่อเหตุพยายามอำพรางเพราะว่าฝ่าย เ
เวลาเรามากรีดก็กรีดได้เลย ฝาเอาไว้ เก็บ ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ทีหลัง ทีหน้าทีหลังเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกมาใหม่ หวังว่าทุกคนคงจะได้ติดตาม คนชายแดนคนนี้ต่อไปครับผมขอให้ติดตาม ขอให้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้สนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม ที่ช่วยติดตามสนมาตลอด
ก็ยังถูกอีกินไร คนปักใต้จนตายหนนี้ ปาล์มกะลงน้ำมันไม่ลงสักที อดตายอยู่ที่อีเซอร์เคยกะไม้ ขายให้หมด เพราะอดเด รถเคยเคขย่อยขายไม่เหลือไร แว่นติ๊กกับเมียถึงไม้เบี้ยก็เก็บไว้ ถ้าหลากไม่ไหว วายค่อยขายหลังเพื่อน